สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นคลิปรอบ แบ่งกลุ่มของพันธไมตรีของผมนะครับของในเดือนนี้ โดยคลิปนี้เนี่ยผมจะเจอกับคุณยุเย่นะครับ โดยคุณยุเย่เนี่ยผมนึกว่าโฮโอผมเนี่ยจะไวกว่าเดนซี่ผมก็เลย ใส่เป็นทีมอย่างนี้มานะครับ นึกว่าซันจะได้ออก skill แต่เขาเหมือนเขาจะปล่อย auto นะครับ แล้วก็ ตีซันผมตายก่อนเลย เรียกได้ว่าซันผมไม่ได้ออก skill เลย ก็ยังเหลือ 2 ตัวตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นโฮโอกับมูนนะครับ แล้วผมเนี่ยก็กดเบอร์รี่ปลดเกาะไปนะครับ แล้วก็กดตัวช่วยมิวายนะครับ โดยผมเนี่ยจะรีบตีอีวาคริสตัลให้ตายครับ กด skill ไฟไป แล้วก็กด buff อมตะครับ โดยเดนซี่คุณยูเย่เนี่ยพลังเกือบ 60 ล้านเลยครับเรียกได้ว่าโหดมากๆ นี่แล้วก็กด skill ไปอีวาคริสตัลตายแล้ว เดนซี่ ulti มาผมรอสวน กดบริเวณกดตาไป ผมก็จะสวนเดนซี่เขาเลยนะครับ ถึงแม้จะมีโล่ไดแม็กอยู่ก็ตาม ผมกด skill ไฟครับ พร้อมกด R มันจะได้เป็นความเสียหายเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแทบจะไม่ค่อยเข้าเลย แล้วกด skill ไฟอีกรอบครับ โอเคครับ ประดับโฮโอเขาแตก เขาตี โฮโอผมมา โฮโอเนี่ยเป็นตัวที่ตายค่อนข้างยากครับ ผมกด skill ไร้ธาตุเพื่อปลดเกราะออกครับ โลไดแม็กอะ โฮโอเขาก็ตี เดนซี่เขาก็ตีโฮโอผมก็กด buff อมตะครับ ถ้าเขาตีโฮโอผมเนี่ยเขาจะ เสียเปรียบเลยครับ นี่ผมได้สวนตายแน่ๆครับเดนซี่เขา นี่ เรียกได้ว่า damage พอ ปิดได้ ผมกด ulti ไปครับ ปิดงานเรียบร้อย ต่อไปเนี่ยจะเป็นฮูป้าของเขานะครับ เจอกับมิวเกาะผม ด้วยความที่ว่ามิวเกาะผมเนี่ยอัดเยอะกว่าฮูป้าเขามากๆเลยครับ กด skill ต่อสู้ไปปุ๊บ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  แล้วก็ ulti Z ใส่ฮูป้าเลยครับ เรียบร้อย บุ้ม ประดับ thunder แตกตายหมด ชนะ 0-2 แล้วก็ จะเจอกับคุณมิตรนายนะครับ โดยคุณก่อนหน้าอย่างคุณ พระช่วยเนี่ยผมไม่ได้อัดไว้นะครับ แล้วก็มาเจอคุณมิตรนาย เรียกได้ว่าคุณมิตรนายเป็นคนที่ แต่ละทีมเนี่ยพลังเยอะมากๆเลยครับ นี่กด buff ปุ๊บ กด Z buff เจโนเซก ulti อุป้า ปึ๊บ ประดับโฮโอเขาแตกทั้ง2ตัวเลยครับ นี่ซันเขาเนี่ยเป็นซันที่มี damage ไม่ใช่ซันเบานะครับ มี damage นี่ damage 3 ล้านเลย ulti มาปุ๊บส่วนเจโนเซกไม่ตาย นี่แหละครับซัน damage มันขาดๆหน่อยๆ แบบมันไม่ได้ชนะธาตุอะครับ แล้วผมก็กด skill ความมืดปุ๊บจากที่ได้จากการกด Z ulti มาปุ้ม หายหมดเลย ซันเขามี damage แรงนะครับ แต่ว่าบางไปนิดนึง แล้วก็เจอโอผมเจอเดนซี่เขา ผมกด skill ไฟไปครับ จริงๆเนี่ยคนกด buff อมตะนะครับ แต่ว่าผมกด skill ผิดทำให้ผมไม่ได้กด buff อมตะ และแล้วซันผมก็ตายเหมือนเดิมเนี่ยเดี๋ยวเดนซี่เขาปล่อย auto ครับ คุณมิตรนายเนี่ยปุ๊บตายแล้วซันผมไม่ได้ออก skill เลย เรียกได้ว่าตอนนี้มีโอกาสแพ้อยู่ครับ โอ้โหเขาสวนมา buff อมตะ ผมกด buff อมตะแล้วกันครับ ulti ปุ๊บปุ๊บแล้วกด skill ไร้ธาตุปลดโล่ไดแม็กออกครับ พอมีโล่ไดแม็กเนี่ยมันจะถึกขึ้นแบบโดนความเสียหายลดลง 50% เลยครับ เหมือนตีฟรีเลย แล้วแต่พอโล่ไดแม็กหมดก็จะรีเลือดอีก อันนี้ผม ulti ไปเลยครับ เคลียร์อีวาคริสตันได้แล้วปุ๊บคอนติมาปุ๊บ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 เดนซี่ไม่ตาย เพราะมี buff โฮโออยู่ buff แบบที่ลดความเสียหายลง 50% นะครับ ไม่ใช่ buff อมตะ โอ้ มูนผมโดนหนัก ulti ใส่โฮโอไปเลยครับ จริงๆควรเน้นให้ตายสักตัวหนึ่งก่อน แต่ผมเนี่ยกด skill ค่อนข้างมั่วอยู่ครับคลิปนี้ ก็กดในที่สาธารณะครับ ค่อนข้างไม่มีสมาธิในการกด นี่ อุ้ย ไม่ตาย ผมเนี่ยไม่ยอมกด skill ใส่โฮโอไม่รู้ทำไม คือถ้าผมกด skill ใส่โฮโอเนี่ยโฮโอตายไปแล้ว เนี่ย ถ้าผมกด skill ใส่โฮโอเมื่อกี้อะยังไงโฮโอก็ตาย เอื้อลำบากแล้วทีนี้ พอเวลาหมดเนี่ย ถ้าเลือดใครเหลือรวมเยอะกว่ากันเนี่ย คนนั้นจะชนะไปครับ ทีนี้ถ้าผมเหลือตัวเดียวยังไงเลือดผมก็ไม่มีทางเยอะกว่าเขาโอโอเขา ulti มาครับ ผมจะ ulti สวนเดนซี่เขาให้ตายเลย แล้วผมก็กด skill buff อมตะไป ปึ๊บ ulti ค่อยมี buff อมตะอยู่ เอ้ยขึ้น auto ผมกดบินตีไป เอ้ยค้าง ถึงเวลาหมดเวลาต่อสู้ผมชนะเพราะเลือดผมเหลือเยอะกว่าครับ แบบรวบรวม อันนี้จะเป็นรอบ master นะครับ โดยรอบก่อนหน้านี้เนี่ย ผมแพ้ให้กับคุณ ที่หนึ่งโซน333ไปนะครับ ชื่อเขาตั้งภาษาจีนผมอ่านไม่ออก ก็เรียกได้ว่าเขาเป็นแชมป์อยู่แล้วครับ ปล่อย auto ยังไงก็แชมป์ แล้วก็ผมมาเจอคุณไบรท์นะครับ คุณไบรท์เนี่ยเป็นแชมป์จากโซน 438 ถึง 501 นะครับ โดยผมเนี่ยจะจัดทีมอย่างนี้เลยในการเจอคุณไบรท์ ผมเอาแบ็คไว้มาครับ เพื่อทำให้โอผมเก่งขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ไม่ติดชาจากแบ็คด้วย เพราะแบล็คเนี่ยจะทำให้โปเกมอนในทีมเราไม่ติดชา เขาปล่อย auto ครับ โดย โหมดนี้เนี่ยไอ้รอบ master เนี่ย ถ้าไม่ได้หวังแบบยังไง ถ้าเราไม่ได้ที่1เนี่ย หรือที่2ก็ไม่ต้องเข้ามากดก็ได้ครับ แล้วก็เวลาเชียร์เนี่ย เชียร์เฉพาะคนที่จะได้ที่1ก็พอครับ เชียร์แค่คนเดียวก็พอหรือ2คน แล้วนี่โฮโอผมได้สวนไว้ กด ulti ไปเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตายเลยไว้เขา แล้วก็ตีแบ็กต่อ แต่ยังไม่ตาย แล้วกดตัวช่วยมิวายครับ ปั๊บอมตะ แล้วก็ได้ตีอีกรอบหนึ่ง ยังไม่ตาย ปึ๊บ ปึ้ม ไม่ตาย เหลือนิดนึง เมสปิดเขากางโล่มาครับ ผมก็ ulti ไปเลยครับ ยังไงก็ตีไม่ทะลุโล่อยู่แล้ว กด buff อมตะรอสวน ไม่ว่าเขาจะตีอะไรมายังไง ผมก็ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดในการแพ้ทีมนี้เขาแล้วครับ เพราะผมตัดตัว key ของเขาอย่างไว้ออกไปได้แล้ว เรียบร้อย ต่อไปนะครับ จะเป็นทีม คูป้าของผมนะครับ เจอกับพาวเกียเขา พาวเกียเขาเนี่ย speed ค่อนข้างไวเลยครับ ผมใส่ยุงมาเนี่ยเพื่อที่จะตัดเลือดของพาวเกียนะครับ แต่ว่า นั่นแหละครับ รอดูต่อไปนะครับว่าจะได้ตัดหรือไม่ เขาปล่อย auto ครับ นี่สิ่งที่เกิดขึ้นกับผม ผมไม่ได้จะกด skill อะไรด้วยซ้ำ เนี่ยเห็นไหมผมกดย้ำๆ กดไม่ได้ แล้วเกมก็ auto ให้ผม ผมก็กด skill มั่วซั่วอะไรไม่รู้ ไม่ได้ กดเบอร์รี่หรือกดอะไรเลย ปึ๊บ นี่ยุง คือถ้ายุงผมเนี่ยได้กด skill หรือกดอะไรเนี่ย มันจะดีกว่านี้ครับ เพราะพอเกียร์เนี่ยไม่สามารถต้านพิษยุงได้ รอบนี้ผมโดนใบ skill Z ฮูป้าเนี่ย ulti ถ้าไม่กด skill Z เนี่ย มันก็จะตีไม่โดนตัวดำน้ำครับ นี่ผมโดน ฮูป้าผมโดนไว้ไปโดนพอเกียร์เขาเล่นปุ๊บเขาตีไม่เข้า แต่รอบนี้ผมน่าจะได้ ulti แล้ว ulti กด Z ปึ๊บประดับโอแตก เอื้อ เอื้อ นี่ยุงผมได้กด ulti แล้ว แต่ว่า ถ้ายุงผมรอดจากช็อตนี้ไปได้เนี่ย ยังไงผมก็ชนะครับ แต่ว่านั่นแหละครับ ตายอยู่ดี ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ ไปแล้ว